<laughs> ทำเป็นสเต็ปพี่เป็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอโบนัสเสมอไปนะฮะ ได้อย่างนี้ <laughs> 1,740
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
ก่อนเลยนะครับ หลายคนถามมาว่าพี่เป็ดอยากเล่นเกม AUG Slot เนี่ยเข้ายังไง ก็พอดีระหว่างที่อัดจริงเนี่ยนะฮะพี่เป็ดจะสลับหน้าจอไม่ทันเพราะว่าทำงานคนเดียว เพราะฉะนั้นมาดูพร้อมๆกันเลยครับ ทันทีที่เราทำรายการเสร็จแล้ว เข้ามาในหมวดที่ชื่อว่า AUG เนี่ยนะฮะมีหลายเกมมากเลยเนี่ยอันนี้หน้าที่1นะฮะ แต่เกมที่เราจะเล่นจะอยู่ประมาณหน้าที่11เนี่ยลองสังเกตดู ประมาณ11เนี่ยนะ เยอะมากเลยนี่เมื่อวานเป็ดเล่นเกม โรม่า แบบไม่มีคอมโบ แล้วก็มีเกมมู่หลานที่เพื่อนคนหนึ่งเขาถามมาเดี๋ยวพี่เป็ดจะลองให้วันหลังนะแล้วก็ ล่าสุด เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดเกมสล็อตแปะแมวสำหรับเพื่อนๆเลยนะจากค่าย AUG เข้าไปดูกันเลยครับ ก็เริ่มเกมกันเลยนะครับเพราะว่าอยู่กับเกมค่าย AUG แต่เป็นเกมสล็อตแปะแมวข้อแตกต่างของมัน พี่เป็ดจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะไปแอบดูมาแล้วทุกเกมเลย <laughs> หลายเกมอยู่แม้กระทั่งเกมมู่หลานซึ่งพี่เป็ดไปเล่นในค่าย XO ทีไรก็พ่ายแพ้ทุกทีเมื่อวานมีเพื่อนคนหนึ่งเขาคอมเมนต์ถามมานะเดี๋ยวพี่เป็ดจะจัดการให้ครั้งหน้าแล้วกันอ้าว คราวนี้มาดูก่อน คูณ 1,501 แล้วก็ ลอง ต้องปรับ bet ก่อนไหมเอา bet ที่เราคุ้นเคยก่อนดีกว่าสัก25แล้วกันนะ หรือเราจะเอา 7.5 ก่อนดีไหว้ครูไปก่อนกดเล่นดูก่อนนะฮะ คือ มันจะสลับกัน วิเยอะอยู่นะ <laughs> ถ้าเป็นโรม่านะมันไม่มี combo แต่ถ้าเป็นเกมสล็อตแปะแมวในค่าย AUG เนี่ยนะ มันมี combo <laughs> แปลกไหมชัวร์ไปแล้วก็อะไรก็ได้ที่มันติดกันตั้งแต่3อันขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยโอ้โหไก่5ตัว <laughs> นะเขาก็จะนับเลยทันทีไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องกันเท่าไหร่ก็ได้นะจัดไปนี่มันก็น่ามันดีอยู่ผลไม้ก็เอานะฮะเสียงก็แปลกๆนิดนึงเอ้า ค่อยๆลุ้นก่อนขอกด <laughs> ใช้สมาธิแป๊บหนึ่งค่อนข้างที่จะตื่นเต้นฮะก็ได้ลองอะไรแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนๆดูบ้างจะได้ไม่เหงากันวันนี้เดี๋ยวจะลองไปดูซิว่าค่ายเนี้ย ได้กิตติศัพท์เข้ามาว่าปรับ bet ได้สูงกว่าเยอะเลยนะฮะพี่เป็ดเนี่ยไปตันอยู่ที่ bet 75ของ แปะแมวในค่าย XO ใช่ไหมอยากจัดหนักๆดูบ้างเดี๋ยวขอ test เบาๆหน่อยวันนี้จะได้ลุ้นได้อ้วนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันได้ข่าวมาว่า ที่ไปดูมานะถ้าเป็นแมว3ตัว มันก็จะเป็นแบบแค่ free spin ธรรมดานะ15ครั้งซึ่งไม่ได้มีการ wild lock เหมือนกับ ของค่าย XO ซึ่งเราจะเรียกเขาว่าอาแปะคูณร้อยแต่สำหรับค่ายนี้เนี่ยมันจะมาตรงกลางอย่างนี้เลยเห็นไหมแล้วก็จะลงมาเรื่อยๆนะสำหรับ ค่ายนี้นะคนละแบบกันอ่ะ นี่มีลงมาเรื่อยแต่ถ้าเกิดมันหมด combo ไปก็จบไปแล้วก็รอลุ้นใหม่แต่คราวนี้ การได้ไอ้อ้วนเนี่ยนะฮะมันจะไม่สะใจไม่ได้คูณร้อยเหมือนของ XO เพราะฉะนั้นใครชอบแบบไหนพี่เป็ดก็มาแนะนำให้ดูเฉยๆแล้วแต่ <laughs> ค่อยๆคิดเอา จัดไปเอาเท่าไหร่ดีเนี่ย bet 100นะหมุนเลยจัวได้เท่าไหร่16ครั้งขอลองลุ้นดูหน่อยแล้วกันมันจะโหดขนาดไหนนะ มันจะมีทั้งฉากแบบ XO เมื่อวานหรือเปล่าทัวเข้าไปสิงโตเฮ้ย work work ขอ3ตัวติดเท่านั้นน่ะเนี่ยได้ combo มันแค่40ก็คงต้องได้น้อยลงนะทัวเข้าไปก้อนทอง5ก้อนอุ๊ยแถมผลไม้ด้วยเป็นไง1,030อุ๊ยจริงๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างงี้ทุกคนรู้เลย step พี่เป็ดนะนี่ไงเอาแปะมาเว้ยถ้าเป็น step พี่เป็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอโบนัสเสมอไปนะฮะ ได้อย่างงี้ 1,740 เอาละหา landing เลยกดไม่กี่ทีเอาแบบรู้เรื่องเลยนะเน้นชนะอยู่แล้วนี่ landing กันด่วนๆไม่ต้องรออ้วนนะด้วยความง่ายของมันแต่ว่า bet มันสูง นะของ XO เนี่ยสูงสุด75ใช่ป่ะพี่เป็ดก็เลยไปไม่เคยถึงไหนสักทีนี่แหละคงจะมีจังหวะการแตกแสนขึ้นมาสักครั้งหนึ่งพี่เป็ดขอไปยำมาแปะต่อนะอันนี้เป็นจุด landing แล้ว เอาแค่3ก็พออย่าไปนี่มาก นะชนะก็คือชนะอย่าไปเพลินเชื่อพี่เป็ดเถอะทุกเกมล่ะมันไม่ใจดีกับเราหรอกแนะนำกันดีๆตรงๆกันตรงนี้เลยนะฮะก็ ความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยอันนี้มีระบบ combo bet ที่สูงขึ้นทำให้เราชนะเร็วขึ้นแต่ว่ามันก็จะทำให้เราแพ้ยับเยินได้ไวขึ้นฮะได้แล้วก็ออกเกมครับตามสไตล์ใครลองก็ขอให้โชคดีแล้วกันเจอกับพี่เป็ดอีกครั้งวันพรุ่งนี้นะฮะวันพุธซึ่งเขาเมื่อกี้เห็นมาแล้วแหละเขาบอกว่าเขาจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ โชคดีทุกคนครับบ๊ายบายไปแล้วครับ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ